ผมว่าพี่หอมเสียง
สวัสดีค่ะน้องดิว
เพราะ
สวัสดีค่ะ
คุณดิว
ดิวอายุเท่าไหร่คะ
อายุ27ค่ะ
27 วันนี้มีอะไรมาพูดคุยกับพวกพี่คะ
27 เออ จ้ะ
เกี่ยวกับแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้วประมาณ3 ปีได้
3
เออ
อ่า
ปี
แต่ว่าคบกันมาตั้งแต่ ปี2012อะค่ะ น่าจะ8 ถึง 9 ปีได้แล้ว
คบกันแต่10กว่า
สอง
อ่า
มันเกิดอะไรขึ้นแล้วไงต่อ
แล้วทีเนี้ยก็ตอนคบกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันก็ ต่างคนต่างเรียนต่างคนต่างเข้ามหาลัยก็จะมีคนที่ต้องแยกแยกกันไปเรียนนะคะคนละที่กัน
ค่ะ
อืม
คนหนึ่งก็อยู่อีกที่อีกคนหนึ่งก็ไปเรียนไกลแล้วทีเนี้ยพอไปอยู่มหาลัยอ่ะมันก็เกิดแบบการทะเลาะกันนิดหน่อยทำให้ระยะห่างมากขึ้น
ครับ
พอเกิดระยะห่างขึ้นก็เกิดการทะเลาะกันแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องลาออกจากมหาลัยนั้นอะเพื่อกลับไปอยู่ที่เดียวกับเขา
โอ้เหรอเราลงทุนลาออกเลยเหรอ
คือตอนนั้นเหมือนรักแรกเหมือนรักมากอะไรขนาดนั้นนะคะ
อ่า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 
ค่ะ
อ่าอ่าแล้วที่บ้านว่าไงอ่ะตอนลาออกจากเรียนไง
ค่ะ
ตอนนั้นใช้เหตุผลว่าเรียนไม่ไหว
โอเค
กลับมาเรียนมาอยู่ด้วยกัน2 ปี
อืม
อะแล้วกลับไปเรียนที่เดิมมหาลัยเดิมเหมือนเดิม
อืม
อ่ะ
เพราะ
เราคิดว่าเราโตขึ้นแล้วมันคงจะคิดอะไรได้ขึ้นได้มากขึ้น
ก็กลับไปเรียนห่างกันอีก
เรียนห่างกันอีกตามหน้าที่ของเราเราคิดว่าอายุเราเยอะขึ้นแล้วเราคงมีความคิดที่จะแบบเออเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวเราก็เรียนจบๆกันไปแล้วเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมก็ได้
อ่า
ค่ะ
เอาอนาคตตัวเองว่าดีกว่า
ครับ
ค่ะ
และทีเนี้ยอีกหนึ่งเทอมใกล้จะเรียนจบละ
ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวหนึ่งเทอมจบแล้วกลับมาแล้วก็มั่นกันเนาะ
อืมครับ
ค่ะ
และทีเนี้ยพอถึงเวลา เราก็ตั้งใจเรียนของเราอะเพื่อที่จะกลับมา
อืม
อยู่กับเขากลับมาสร้างครอบครัวอะไรก็ว่าไป
ครับ
สุดท้ายมามีวันหนึ่งคุยโทรศัพท์กับเขาอยู่
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า เขาจะกลับไปที่พักเขาแล้วเขาก็ไปเฉี่ยวใส่รถเก๋งของผู้หญิงคนหนึ่งเฉี่ยวท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยเดินไปหาเจ้าของรถว่าใครเป็นเจ้าของรถ
ครับ
พอหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของเราก็เลยรู้สึกว่า มันเปลี่ยนไป
จากรถคันนั้นเหรอคะจากผู้หญิงที่เขาไปเฉี่ยวน่ะเหรอคะ
ใช่คืออยู่ๆมันก็เปลี่ยนไปเราคิดว่าอาจจะเป็นการเพราะว่าเบื่อหรือเปล่า หรือว่าเพราะนิสัยเขาหรือว่า เขาเครียดจากงานหรือเปล่าเราไปคิดแบบนั้นมากกว่า กลายเป็นว่าพี่สาวเขาทักมาบอกเราว่า เนี่ย แฟนเราอะ ไปคุยกับผู้หญิงที่ขับรถเฉี่ยวกันนะ
โอเค
อ่า
ค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ต้องเลิกกันในครั้งนั้นปะคะ
ใช่ค่ะซึ่งผู้หญิงคนนั้นอะ
อ่า อ่า
เขามีลูกอยู่ประมาณขวบครึ่ง
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีสามีอยู่แล้วโดยที่เขายังไม่ได้เลิกรากัน หนูก็เลยด้วยความเป็นแฟนก็เลยโทรหาประกันว่าขอเบอร์คู่กรณีหน่อย
ครับ
อืม
ก็เลยให้มาแล้วเราก็เลยโทรไปถามเขาพี่คะพี่ได้คุยกับแฟนดิวเปล่าค่ะพอดีว่าเห็นมีคนบอกมา
อืม
เขาก็บอกว่าพี่ไม่ได้คุยพี่ไม่ได้ยุ่งหรอกเพราะว่าพี่มีลูกพี่มีสามีแล้ว
อ่าฮะ
เราก็เลยอ่ะจบไปเราก็คิดในแง่ดีคงไม่มีอะไรหรอก ในเมื่อเขากล้าพูดกล้ามั่นใจขนาดนั้น
ค่ะ
จน
อ่า
พี่สาวเขาก็ยังมายืนยันกับเราเหมือนเดิมว่าเป็นคนเดิมคนนี้แหละ
อืม
ยังไงก็คนนี้แหละ แล้วก็ไปหาพ่อแม่เขาพ่อแม่เขาก็ปิดบังอะค่ะช่วยปิดบังบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรอะไรเงี้ย
โอเค
มันเลิกไปแล้วนี่ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับเราก็
ใช่ไหม
คือก่อนเลิกกันอะคือเขาอะแช่งแม่เราให้แม่เราตายแม่เราเป็นมะเร็งแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยหายแล้ว
ค่ะ
อ่า
แล้วเขาก็แช่งแม่เราให้ตายแล้วก็แช่งให้หลานเราพิการช่วงที่คลอดใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่เราก็ไม่ได้เป็นตามนั้นใช่ไหม
แล้วก็ ไม่เป็นแล้วก็
อ่าก็ดีละดีแล้วค่ะ
เออแล้วปัจจุบันมันเกิดปัญหาอะไรที่เราโทรมา
เออที่
อ่า
3 ปีเนี่ยคืออะไรเอ่ย
ทุกวันนี้แม่เขาโทรหาเราทุกเดือนเลย
แม่ของผู้ชาย
แม่ของผู้ชาย
แล้วโทรมาว่าไง
อ่า
เป็นยังไงสบายดีไหมถ้าเขาสองคนเลิกกันจะกลับมาหาครอบครัวแม่ไหม
อ่า
อ้าวอีแม่
แล้วก็ทีนี้ล่าสุดเราก็เลยเห็นเขามีลูก มีลูกลูกที่เป็นของเขาเองอ่ะเราก็เลยทักไปด้วยความบริสุทธิ์อะค่ะ
อ่า
เราไม่ได้อยากได้คือเราไม่ได้อะไรอาวรณ์เราไม่ได้อะไรนะทักไปโอ๊ยเป็นไงบ้างเจ็บแผลไหมน้องแข็งแรงหรือเปล่าเขาก็แบบพูดดีแต่พูดเชิงแซะแซะเราแบบเนี่ยจดทะเบียนสมรสแล้วนะนั่นนี่นู่นแต่เราก็ไม่ได้อะไรแล้วก็แบบอยากยินดีพอไปไปมามาเอ้าบล็อกเราอีกแล้วเราก็เลยคิดว่าสรุปกูควรอโหสิกรรมมาให้ไหมเนี่ย
แล้วทำไมคุณเนี่ยอยากไป
ไปยุ่งกับเขาอ่ะ
ยุ่งกับเขาอ่ะเออทำไมอยากยังไปติดต่ออะไรกับเขาอยู่อ่ะ
ทำไมถึงอยากคุยกับเขาเพราะว่าอยากให้เขาขอโทษเรา
หอย เดี๋ยวนะมันมี
แล้วมันคุ้มไหมอ่ะก็ได้คำขอโทษจากคนนั้นแล้วก็แต่แบบเสียสุขภาพจิตอ่ะ
อืม
อืมมันมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบทำร้ายจิตใจเรามากก็คือ ช่วงที่ มีการทะเลาะกันแล้วช่วงนั้นมีน้องอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาอะบีบกดท้องเราให้เราแท้งอะเราก็เลยแค้นฝังใจทุกสิ่งทุกอย่างมา ฝังใจแบบ
แต่มัน 3 ปีแล้วไง
แล้วที่โทรมาวันนี้พวกพี่สามคนจะช่วยอะไรได้กับความแค้นเนี้ยครับ
ใช่น้องดิวมีปัญหา
เออ
มีอยากให้พี่ให้คำปรึกษาด้านไหนคะ
อ่า
หนูควรอโหสิกรรมให้ไหมคะ
โอเคคำ
คำถามคือควรอโหสิกรรมให้ไหมอะฮะ
คือหนูกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยอีแฟนเก่าทำเรื่องเร็วๆกับหนูไว้ตลอดเลยแล้วหนูก็คือแค้นพยาบาทมากไม่เคยลืมความแค้นนี้ถูกไหม
อืม
ใช่ เคยค่ะว่าหนูมีแฟนใหม่นะแต่หนูก็แบบมีความแค้นอยู่ในใจตลอดเวลา
แล้วณปัจจุบันหนูยังได้ติดต่อพูดคุยกับเขาไหมคะ
กับตัวผู้ชายกับผู้หญิง
ผู้ชายผู้ชาย
คุยค่ะแต่ว่ามีแต่แม่เขาที่ติดต่อเราแล้วก็พี่ชายพี่สาวเขาที่ติดต่อเรา
อืม
แล้วทางเลือกของการไม่อโหสิกรรมนี่คือดิวจะทำอะไรครับ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันสาปแช่ง
อ๋อยังก็คือยังจะยังจองเวรคิดร้ายกับเขาอยู่คำว่าอโหสิกรรมคือช่างมันเลยว่างั้น
สาปแช่ง
ใช
ก็คือให้อ่ภัยถูกไหมคะ
อ่า
ใช่
อ่ะ
แต่สุดท้ายแล้ว เราติดต่อเขาได้ไหมฮะทุกวันนี้
เพิ่งบล็อกไปเมื่อเช้าค่ะทั้งคู่เลย
ฮะใครบล็อกนะฮะ
สองคนนั้นเพิ่งบล็อกไปเมื่อเช้าเลย
เอออ๋อ
แปลว่าเขาก็ move on ไปแล้วนะดิว
เขาก็คงไปแล้วล่ะ
เขาไปแล้วอ่ะดิว
ทีนี้เหมือนคนที่ร้อนรุ่มคนเดียวตอนนี้คือดิวนี่
ก็คือฝั่งน้องดิว
ฝั่งที่ดิวที่ยังอยู่กับความแค้นน่ะ
อ่ะ
ใช่ค่ะหนูรู้นะว่าหนูแค้นมากแล้วแบบแล้วหนูก็ชอบรำคาญเวลาแบบแม่เขาโทรมาแล้วแบบว่า
อืม
ชอบมาถามเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะมีลูกเมื่อไหร่จะ
อ่า อ่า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 
อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รับโทรศัพท์เขาได้ไหมอ่ะ
โอเค
บางทีเราก็ไม่รับค่ะแต่ถ้าไม่รับก็มาแบบเป็นห้าหกสายเลย
อ่า โอเค
อืม
อืม
อืมอ่ะ
อ่ะโอเคงั้นอ่ะก็อยู่ที่ประเด็นนี้ว่าควรให้อโหสิกรรมให้เขาไหม
อืมอืมอืม
นะอ่ะน้องดิวจะให้ฟังจากใครก่อนคะ
ที่เกิดมีครอบครัวแล้วคิดว่า
อ่ะ
ยังไงดีถ้าเป็นแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเขาเคยทำไม่ดีกับเรามากๆมากๆมากๆแล้วก็เลิกลากันไปต่างคนต่างไปมีชีวิต ถามว่าพี่จะลืมความแค้นไหมอะถ้าพูดตรงๆว่าคนเรามันก็คงยังมีติดใจอยู่อะนะ ในสิ่งที่ทำทีนี้ถามว่าแล้วจะปล่อยไปไหม
ค่ะ
หรือว่าจะอโหสิกรรมไหม ไปทวงถามอะไรไหมพี่เลยถามว่าไอ้คำว่าไม่อโหสิกรรมอะ คืออะไร แม้กระทั่งดิวเองดิวก็ตอบไม่ได้ว่าแล้วต้องการอะไรถ้าเราไม่อโหสิกรรมเนี่ย เราจะเป็นฝ่ายเดียวที่ยังคิดแค้นอยู่ในทุกๆวันยังคงคิดถึงเขาแล้วก็โมโหอยู่ทุกวันอยู่ฝ่ายเดียว ต้องวงเล็บไว้คำโตๆว่าอยู่ฝ่ายเดียวโดยที่เขาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วย ถามว่า ใครที่ได้รับผลกระทบกับความแค้นครั้งนี้เขาได้รู้เรื่องอะไรไหมเขาไม่ได้สัมผัสอะไรได้แล้วก็ ไม่ได้เป็นการชำระแค้นอะไรพี่เลยถามว่า แล้วไอ้คำว่าไม่อโหสิกรรมเนี่ยหนูจะทำอะไรได้ในเมื่อ นี่เขาก็บล็อกไปอีกด้วยอะ พี่เลยไม่เห็นประโยชน์ว่าไอ้ความแค้นนี้ที่ยังคงไว้เนี่ยดิวจะทำอะไรกับมันได้
อืม
เขาเองเขาก็ไม่ได้มารับรู้นะเอาอย่างน้อยเขาได้รับรู้ว่าดิวยังแค้นเขาอยู่นะ ในทุกๆวันที่มีลมหายใจเนี่ยอะอย่างน้อยปลายทางมันยังรับรู้ความแค้นเรามันก็ยังดีเว้ยแต่นี่เขาไม่เห็นรู้อะไรเลยอะ พี่ก็เลยไม่รู้จะตอบว่าให้แค้นต่อไปยังไงดี
คือเหมือนในใจหนูแบบ แค่อยากให้เขาพูดว่า ขอโทษ
อ่ะโอเคถ้าอยากแค่ว่า ถ้าไม่อโหสิกรรมแล้วทีนี้เท่ากับวิธีการคือขอโทษกูมาซะ พี่ถามว่ามัน การที่เดินไปบอกคนคนหนึ่งว่าขอโทษฉันซะเนี่ย มันเท่ากับขอโทษไหมอ่ะดิวลองไปคิดดูแล้วกัน
เหมือนเป็นการบังคับอะเนาะ
โอ้แล้วก็ไม่รู้ไอ้คำนั้นมัน แล้วฟังมามันจะได้รู้สึกดีไหมอ่ะ ในเมื่อ
มัน
มันเป็นคำที่ใครก็พูดได้อ่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้เต็มใจจะมาขอโทษอะมัน 3 ปีแล้วอะ
แล้ว มันก็ไม่รู้ว่าตามหาไปเพื่ออะไรเหมือนกัน
ใช่
ทีนี้ก็อ่ะดิวก็ลองไปคิดดูว่ามันคุ้มค่าไหมกับการได้ยินคำว่าเออขอโทษอ่ะเขาก็อาจจะพูดอย่างเงี้ย ขอโทษอ่ะพอใจยัง จบไหมล่ะ
เนาะหนูก็ไม่รู้สึกอะไร
มันก็จะไม่รู้สึกอะไรอยู่ดีเพราะฉะนั้น
ไป
การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือไปมีชีวิตที่ดีอ่ะดิวแล้วทำให้เขาเห็นว่านี่พอกูไม่มีมึงแล้วเป็นไง ฉันไม่มีเธอแล้วเป็นไง ชีวิตฉันดีขนาดไหนเนี่ย นี่แหละคือการล้างแค้นที่ดีที่สุดลูกอ่ะไปต่อใครดี
อืม พี่ต้นหอม
อ่ะพี่หอม
ถ้าแค้นมากอะแช่งให้เขาตายไปเลยไหม
จริงนี่แค้นมาก
คิดถึงหนูคิดถึงขนาดนั้นไหม
เออคิดจริงๆไหม
ถ้าเขาตาย
คิดจริงๆไหม
เพราะหนูเพราะคำแช่งหนูอะหนูจะ happy ไหม
เออ
ไม่ happy
ไม่ happy ก็ปล่อยเขาไป ถ้าเกลียดมากมันต้องตายเดี๋ยวถ้าเราฆ่าคนไม่ได้ขนาดนั้นอะปล่อยวาง
อืม
แต่ในอีกแง่หนึ่งหนูก็มองว่าในสิ่งที่เขาทำกับหนูไว้อะไม่ว่าในเรื่องไหนก็ตามหรือคำพูดไหนก็ตาม
อืมอืม
เดี๋ยววันหนึ่งมันก็วนกลับไปหาเขาเอง
อ่าก็ถูกนะอืม
ใช่ไง ก็บาปกรรมก็ทำหน้าที่ไม่ใช่เราต้องมาทำหน้าที่อ่ะ
อืม
ยิ่งถ้าเราแค้นเขามากอ่ะแปลว่าเขามีค่ามาก
อืม
ถ้าคนที่มันน่าขยะแขยงอ่ะแล้วคนที่แบบว่า ไอ้สัตว์มึงทำกูขนาดนี้เหรอช่วยออกจากชีวิตกูให้เร็วที่สุดเท่าที่มึงทำได้
อืม อืม
โดยประสบการณ์ของพี่ที่พี่รู้สึกว่าแบบ โอ้ยเหี้ยมึงทำกูขนาดนี้เลยเหรอ โอเคโอเคมึงไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วช่วยเดินออกจากชีวิตกูให้ไกลที่สุดเลย แล้วก็ปิดการติดต่อจากกูให้เร็วที่สุดคือคนอย่างมึงกูจะเป็นแบบ ตัดทิ้งเลยอ่ะเป็นเนื้อร้ายเลยอ่ะโอ้โหถ้าเมื่อไหร่ออกจากชีวิตได้แบบขอบคุณมากอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเรายังจะเอาตัวเองเข้าไปแบบ กูฟังสิแม่มึงจะพูดว่าอะไรกูฟังสิกูยังฟังเรื่องราวของมึงอยู่เลยอ่ะ
<chuckles>
เอาเนื้อร้ายมาอยู่ในชีวิตจิตใจของเราทุกวัน จนสุดท้ายเนี่ยตอนเนี้ย3 ปีแล้วมันลามเกาะกินความรู้สึกดีไปหมดละ
อืม
ดิวลองคิดดูสิ ถ้าเขาบล็อกแล้วไม่มีการติดต่อไม่รับโทรศัพท์แม่เขาไม่รับโทรศัพท์พี่เขาจะเอาปัญญาที่ไหนไปนั่งคิดถึงมันได้ทุกวันแต่ที่เรายังคิดวนเวียนอยู่เพราะเราก็ยังรับโทรศัพท์แม่เขากูยังฟังเรื่องมึงอยู่ จิตปรุงแต่งกูไปละภาพมึงอยู่กับเมียมึงมันทำไมมีความสุขทำไมปล่อยให้กูมึง อยู่กับความแค้นได้ขนาดนี้ เพราะว่าดิวไม่
แต่
move on
อย่างที่พี่ต้นหอมบอกอย่างถ้าเรารับสายแม่เขาเราทำไมต้องรับสายถึงแม้ว่าเราจะเคารพเขาก็ตามแต่ว่า ความผิดของลูกเขาอะเขายังช่วยปกปิดทำไมเราต้องเอาตัวเองไปสื่อสารกับเขาอีก
เขาไม่ได้มีอะไรกับเราแล้วไม่จำเป็นต้องรับสาย
มันจบตั้งแต่หนูเลิกกับแฟนลูกเขาแล้วค่ะ
ใช่ ไม่จำเป็นต้องรับสายคือเลิกกันแล้วเลิกกันแล้วก็คือตัดขาดไปแล้ว แล้วพ่อแม่เขาก็ไม่ได้ดีกับเราขนาดนั้น
ใช่
เอาคนเหล่านั้นออกจากชีวิตเราให้เร็วที่สุด ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่อยู่ในชีวิตจิตใจหนูตอนนี้มันคือขยะแล้วหนูเก็บขยะเอาไว้อะ วันนี้ความเน่าเหม็นมันเลยทำให้ ดิวก็ไม่ออกไปไหนสักทีก็อยู่ในวังวน ก็แค่เก็บขยะค่ะแล้วเอาออกไป นับจากนี้ก็คือไม่ต้องรับโทรศัพท์แม่เขาอีกพี่สาวเขาอีกแล้วส่วนเขาไม่ต้องคิดค่ะเขาบล็อกเบอร์ไปแล้วเพราะเขา move on ไปแล้วชีวิตใครชีวิตมัน จะชั่วจะดีก็คือเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราไม่ต้องคอยไปมองว่า มึงต้องตกต่ำสิมึงต้องเป็นอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นไงไม่ต้องเอาที่เราณวันนี้ ทำยังไงให้กูอยู่แล้วกูมีความสุข โฟกัสที่เราเท่านั้น อะไรที่ทำให้เราไม่มีความสุขก็คือ reject ออกไป แม่เขาไม่ใช่แม่เรา
ถูก
รับทำไม
อืม อ่ะ
พี่เติ้ลค่ะ
พี่เติ้ล
ดิวตอบพี่มาอย่างแบบจริงใจนะหนูยังรักเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รักแต่เสียดายเวลา
อืมไม่
ที่ เสียดายเวลาโกรธที่โกหกโกรธที่ครอบครัวเขาโกหก แบบนี้
อ่ะ
มากกว่า
โอเคหนูเสียดายเวลาตอนนี้ที่เขาโกหกหนูที่ครอบทุกอย่างที่มันผ่านมาใช่ไหม แต่พี่มองว่าเวลาที่หนูเอามาเสียดายเวลาอีกทีหนึ่งอะซ้อนกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวคิดตามพี่นะเวลาตอนเนี้ยของหนูที่หนูมานั่งเสียดายเวลามานั่งคร่ำครวญคิดถึงอดีตที่มันหลอกหลอนหนูที่มันเคยทำร้ายหนูทั้งเขาทั้งพ่อแม่เขาอันเนี้ยเสียดายเวลายิ่งกว่าอีกที่หนูจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีสักทีอะ ตอนนั้นพี่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำกับหนูมันเลวร้ายซึ่งพี่เสียใจด้วย
อืม
แต่มันจบไปแล้วแต่ตอนเนี้ยคนที่ไม่จบคือตัวหนูเองที่ทำร้ายตัวเองไปเรื่อยๆเพราะเอาตัวเองไปคิดถึงแต่เรื่องเหล่านั้นแล้วไม่ไปไหนสักทีอ่ะ หนูจะมีชีวิตดีๆได้ยังไงถ้าหนูยังแบบเก็บความเครียดแค้นโกรธแค้นหรือแบบอยากให้อีกคนนึงตายหรืออยากให้อะไรแบบชีวิตเขาไม่ดีพี่ว่าพลังงานเหล่านี้มันจะไม่ทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นน่ะ แล้วก็มันทำให้หนูไม่หลุดโฟกัสไปจากเขาและบ้านเขาสักทีอ่ะดิวเขาไปมีชีวิตถึงไหนตอนไหนกับเมียเขากับลูกเขากับครอบครัวเขาใหม่กันถึงไหนเขามีความสุขขนาดนั้นแล้วหนูอยู่คนเดียวที่มองไปบ้านนั้นโดยที่ไม่กลับมาดูแลตัวเองใจตัวเองหรือชีวิตตัวเองเลยอ่ะซึ่งพี่รู้สึกว่า อโหสิกรรมไปเถอะเพื่อที่ว่ามันจะได้จบกันตรงนี้ หนูให้อภัยเขาพี่ไม่รู้ว่าทางพุทธศาสนาหรืออะไรยังไงมันคือพลังดีๆที่อ่ะเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นกับกูกูเข้าใจแต่ว่าณจากเนี้ยที่ชีวิตมันคนละส่วนกันแล้วอะให้อภัยและต่างคนต่างมีชีวิตแยกกันไปพี่ว่าแบบเนี้ย มันจะมีประโยชน์กับเวลาที่หนูจะเสียไปกับการมองแต่เรื่องอดีตอะค่ะ
โทรศัพท์อะไร
ก่อนหน้าเราโชคร้ายแต่ตอนนี้คือชีวิตเราเองแล้วค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ